โอ้ ชีวิตยังกับผู้ประสบภัยตอนนี้ อาโอโมริ หิมะตกหนัก แล้วเขาบอกจะตก3วันรวด โอ้โห มาทำอะไรอยู่นี่เนี่ย สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สนามบินฮาเนดะกำลังรอต่อไฟไป อาโอโมริ
อาโอโมริ
วันนี้เราเช่นเคยมากับ Thailand Journey ใช้บริการ เดี๋ยวจะมีรถตู้ไปรออยู่ที่สนามบินอาโอโมรินะครับ แต่เรามาต่อเครื่อง วันนี้เรามากับทีมงาน เปลี่ยนพวกอีกแล้ว
เปลี่ยนพวกอีกแล้ว
อ่ะ นอนหลับอีก อ่ะ เฮียเอ แม่หวัดดีหวัดดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
โอเค นั่งรอต่อเครื่องยนต์หลับนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินอาโอโมรินะครับ โอ้สนามบินอาโอโมรินะครับ
เต็มยศ
เต็มยศ
หมีเต็มยศครับ
รถอยู่ไหนไม่รู้ โอ้หิมะตกอย่างสวยโอ้โหนี่มัน หิมะมันสูงจังวะเนี่ย
ไม่หนาวเลย
โอ้โห โอ้หิมะกำลังตกสวยเลยเว้ย
มีรถบรรทุกเหรอครับ
ฮะ
ลงยูทูบเหรอ
เออ โอ้สวยงาม
มันเพิ่งถล่มเมื่อวานหิมะ
สวัสดีครับ
ในรอบ5 ปี
โชเฟอร์ของเรา
สวัสดีครับ
น้องตั้มสวัสดีครับ อ้าวอันนี้เดี๋ยวไว้ในรถ โอเคพร้อม <laughs> เอาหน้าได้เอาหัวยัง โอ้โห โอ้ข้างทางหิมะสูงอย่างนี้เลยเว้ย
เปิดไง
โอ้ย อ้อมันเป็นช็อกโกแลตชีส
อันนี้มันปกติของอาโอโมริแล้วใช่ไหม
ปกติครับ
โอ้โห
เพราะว่ามันเป็นเมืองที่
เมืองที่หิมะตก
หิมะตกเยอะที่สุดในญี่ปุ่น
ไม่หนาวหรอ
เยอะที่สุดในโลก
ในโลกเลย
เออ
ในโลกเลย
เป็นเมืองที่หิมะ
เพราะว่าตกหนักกว่าฮอกไกโดอีก
ตกหนักกว่าฮอกไกโดเหรอ
ตกหนักกว่า
แต่ฮอกไกโดมันอยู่สูงกว่า
แล้ว
ฮอกไกโดอยู่สูงกว่า
โอ้
เนี่ยอุ่นแน่นอนเลยตัวแก
อ้าว
ไม่เหลือช่องว่าง
โอ้โห
ขนมครับขนม
นี่มันหมีฮอกไกโดเปล่าวะ
เอาไว้ช่างภาพ
โอ้
อร่อยไหม เอาอีกไหมอร่อยอยู่นะ
โอ้เมืองนี้สวยจริง
ขาวกว่าฮอกไกโดอีก
ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปจ่ายค่าจอดรถแป๊บ
ถ้าอันนี้ไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวเขาจะวิ่งตาม
ตลาดปลาเกียวไซเซ็นเตอร์ นกเกดง
จะเดินที่ยากหน่อย
เรื่อง
หิมะลื่น ก็เดินอย่างเงี้ย
กินข้าวก่อนตั้งแต่โอ้โห ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เอาไปดิ
เที่ยงเข้าไปแล้ว
แล้วไอ้ข้าว
ว้ายลื่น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 
คืออะไร
2,000ได้12ใบ
2,012 ใบ
2,012ใบ เอากี่ใบครับ
เยอะสุดแล้วใช่ไหม2,000เนี่ย
อันนี้เยอะสุดแล้วใช่ เอาสัก
ถามเขาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถามเขาภาษาไทยเฉย
いくら取ったらいい
ก็คนละ2,000 5คนก็หมื่น
で1枚、大盛り2枚で乗せるもので枚数変わります。
เอาสัก8,000ไหม
ไม่เอา2,000เอา50,000
เอา10,000เลยเหรอโอเค
ก็
เหลือคืนได้ปะ
ห้าคนไง
เอาแต่เรา
2,000 ห้าคน
เอา10,000เลยเหรอโอเค
ก็คนละ
คนละ2,000เนาะ
เออ
โอเคจัดไปเฮียไม่เผื่อมันเหลือไง
กินไหม
ใจชิมังเย่ อิชิมังเย่
แล้วเองกินมายัง
ทานแล้วครับ
เอาดีๆนะ
ทานแล้วทานแล้วทานแล้วเฮีย ใจชิมังเย่ให้
อันนี้คืออะไร
มื้อแรกนะครับของอาโอโมริ
อร่อยเลย
แหลมเลยไหมแจกคนละถาด เดินไปเดี๋ยวเรายื่นให้เขาเขาก็ไอ้นี่เองไปเอาข้าวก่อน
จะไปเอาข้าวเหรอ ชื่ออะไรครับโคดิ้งไหม โคดิ้ง
พอเราได้ตั๋ว 2,000 เยนมา เราก็มาเอาข้าวก่อน โกฮังโกฮัง ได้เสร็จแล้วเขาก็จะฉีกตั๋วไปเอง แล้วก็ตักข้าวให้เราชามหนึ่งไป คนต่อไป
เดี๋ยวเราเดินสักรอบเราเดินสักรอบ
น่าสนุกไหมหลุยแบบเนี้ย เยี่ยมไหม เขามีแถมไหม
อะไรเงี้ยพี่เดินสักรอบ แล้วก็มาในข้าวอย่างเงี้ยครับ น้อยเฮียส่วนมากอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
เปล่าบางทีผมส่งของก็เดินกันเองมันจะมีหัวหน้าแก๊งไง หัวหน้าแก๊งคือแบบเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ได้ไงมาด้วยกัน ไปด้วยกัน
ไปเฮีย
อาริกาโตโคไซมา
เอาไงเฮียเดินสักรอบก่อนไหมเดินชมสักรอบก่อนไหมแล้วค่อยมาเลือก หรือว่าเลือกเลยแล้วค่อยไปเรื่อยๆโอเคได้ได้
เวลามีน้อย เอบิ
エビ。はい、ありがとうございます。はい、Thank you. はい、どうぞ。
อาริกาโตโคไซมา
あとはいいですか？
โบตันเอบิเหรอ
เราได้บีครับ
はい、こちら3枚です。はい、サンキュー。
<laughs> เขาบอก3ใบเหรอ เหรอ เขาเจอคนไทยบ่อย นี่ไงปลาโทโร่นี่ไง ว่าโถเอ้ย มันไหมกินแบบนี้เฮีย ฮะ อยากกินอะไรก็เลือกเอง ไม่ต้องให้เขามาใส่ให้ เฮ้ยไม่หิวเหรอเอาจริง
เดี๋ยวบัตรเหลือให้ผมก็ได้
縁側、これ脇ね、オッケー。オッケー。縁側、美味しいよ。はい、これワンだよ。はい、ありがとう。Thank you。はい、どうも。はい、いらっしゃいませ。
โอโทโร่
おとろ、はいよ。 One でオッケー。
two
Two。よいしょ。
ありがとう
はい、どうぞ。オッケー。やっぱ four。4枚なのだ。オッケー。4枚。
โอเค
Four。はい、Thank you。おとろ。
four หลุยมีแบงค์2,000ไหมให้เลี้ยงข้าวไอ้นั่นมันสักหน่อย อิกุระ
เอาด้วยหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย
อาริกาโตโกไซมัส
อยาก ありがとうございます。
เดี๋ยวไปหาหอยเชลล์กัน
ฝั่งนู้นก็มีนะเฮียเดินวนรอบไปเลย
หอยเชลล์
โอ้ยไม่เอา
โอเค
มีอีกฝั่งครับเดินรอบเดินรอบไปเลย ใช่ใช่ใช่ตอนแรกว่าจะพาเดินก่อน
1,000
ยาวเรา เดินมารอบสี่ เดินรอบ
1,000
ไม่ทันแล้วคูปองไม่เหลือ
พอไหม
บอกแล้ว10,000ค่ะไม่เหลือ
1,000
อยากสั่งไอ้เนี่ยโฮตาเตะย่างอ่ะย่างฮอนสึย่าง
เดี๋ยว เก็บใส่กระเป๋าก่อน
นี่
美味しいですよ。焼きたての卵焼きです。はい、ナンバーワンのオムレートです。
ไข่
はい、
ไม่เอา
ปลาร้าปลาหมึก
ไม่เอา โอตาเตะ
2枚です。3枚。
อ่า
でかい。よいしょ。
ไอ้ตั้มมันจะไปพอได้ไงวะ <laughs> ไม่คุย
อะไรเฮีย
ยังไม่ทันไรเลย
เอาเลยเฮียตามสบายเลย
เหลือตั๋วอยู่ใบเดียวเดี๋ยวเฮีย อะไรวะ
แล้วก็ช่วยเด็กใกล้
นี่บางก็จะมา
แม่งเหลือตั๋วอยู่ใบเดียวนี่มันได้อันหนึ่งหรือเปล่าวะได้อย่างหนึ่งหรือเปล่าวะ
นั่งไหนเฮียนั่งแถวนี้
นั่งนี่เลย
เดี๋ยวผมจองโต๊ะไว้ให้
ฮะ
ปลาหมึก ก็หนึ่ง
อีกอะ ไอ้นี่ดีกว่านะ
มีหอย
เออ ผมนะ หมดซะแล้ว
Hey, thank you.
ยังไม่ทันจะไหนเลยนั่งนี่เลยแล้วกัน
นั่งนี่เฮียเนาะ
เออ
ครับครับครับ
หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันนะ 2,000 เยนก็ได้แค่นี้เองเดี๋ยวนี้ราคามันไม่ถูกแล้วนะเนี่ย เออ ตอนเราดูเขารีวิวเหมือนเต็มชามเลยนะ ว่ากันไป โอเค เสร็จแล้วเขาเอาแอปเปิลมาให้เราลองกิน เสร็จแล้วเรากินแล้วเราไม่ซื้อเขาจะแบบว่าเราไหม
ฝาแดงกับฝาดำต่างกันไหม
เฮ้ยโอโทโร่ดีที่เป่งเลย
ไม่รู้
เหรอ
ไอเนี่ย แม่ง ดีกว่าที่กรุงเทพว่ะ
อืม อูนี่ไม่เหม็นเลย
โอโทโร่ดีเป่ง
ชิม น้ำแอปเปิ้ล
เฮ้ยโอโทโร่ดี โอโทโร่ดีว่ะ
ก็ตะกี้เห็นปุ๊บโหเอาเลย
ร้านอยู่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ด้วย
อยู่ตอนแรก
ร้านยายปะ
ใช่ร้านแรกติดกับที่เอาข้าว
อ๋อเมืองนี้มันไอ้นี่ไง เมืองนี้มันจับปลา
เทได้เดี๋ยวจะฉีกให้อีก
ซุปมิโซะอร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
โอเคผ่าน อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ไม่กินปลาดีบอกอร่อย
กินเลย
กินเหล้ากินเหล้า
อร่อยครับ
นี่รู้งาน
อร่อยครับอร่อย
โอเค
นอนได้ครับ
แสดงว่าผีญี่ปุ่นมันไม่ค่อยมาให้เห็นตัว
ไม่ค่อยเห็นตัวใช่
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเขาฮักโกดะ ไปดู snow monster เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เห็นหรือเปล่าเนี่ย ไปซาโอสองรอบ มืดตึ๊บโอ้ดูบ้านหลังนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูดิ บ้านมันจะถล่มแล้วเปล่าวะหลังคาเนี่ย ฟูฟูเลยเว้ย
ตรงไหนเนี่ยเพลงที่ตัวเองให้ดูคลิปอ่ะที่เขาซื้อได้ได้ยัง
ช่างมันละกันละ
มันก็ทนหน่อยลูกถ้าไม่ใส่มันก็จะหนาวมือมากกว่า ห่อเป็นมัมมี่เลย
เขาไปเล่นสกี เขาไปเล่นสกีพวกนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เทือกเขาฮักโกดะจะไปดู snow monster วันนี้ วันแรกลุยเลย ไหวไหม ไม่ไหวบอกไหว อุณหภูมิตอนนี้-2บนพื้นดิน
ครับใช่บนพื้นดินข้างบนจะหนาวกว่านี้ รู้สึกเหมือน-5
แล้วข้างบนมันลบเท่าไหร่
น่าจะประมาณสัก11 12นะครับ
11 12
ประมาณ
เข้ากับที่มากับไอเดียปะ
อันนั้น-9
อันนั้นขนตายังเป็นน้ำแข็งแล้วเลยอ่ะ
ประมาณนะ ตายแน่มึง
กระเป๋าเล็ก
ปอกคอนะ
เออปลอกคอก็อยู่
แม่จะไหวไหม
ไหวดิ
แต่งตัวเหมือนใบตองห่อข้าวต้มมัดที่แม่งแห้งๆนะ
ไม่หนาว
ภูเขาฮักโกดะ ไปดู snow monster กัน
ตอนนี้ทุกคนเป็นข้าวต้มมัด
อยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้อยู่บนเขาละนั่งกระเช้าขึ้นมา
ถึงแล้วนะครับ
ประตูเปิดแล้ว พี่หนีกลับก่อน
วันนี้อิซากายะ ดูนี่ เนื้ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ซาชิมิรวม
ทูน่าอร่อย
เสื้อโดน
สั่งมัน2ชุด กินไปแล้วถ่ายไม่ทัน โอ้โห เนื้อน่ากินมาก
อ๋อเหรอ
ยังไม่ตายเลย สุดยอด
มันดูดโต๊ะอ่ะ
Aomori ก็มีอย่างนี้ด้วย
มันดูดโต๊ะอ่ะ
ก็เอาลิ้นใส่โต๊ะเลย
จาน
หิมะตกหนักครับ
ตกหนักเหรอ
ต้องเป็นอะไรที่ฉัน
ไข่มันไข่มันไข่ปลาหมึก
อันนั้นมันไส้ด้านในมันนะครับ
เออก็ไข่มันไง
ก็ไม่เคยกินนะ
ลองนี่วันนี้มาอาโอโมริแล้ว เป็นไงครับ
กรุบกรุบ
เป็นไง อูเมชูเหล้าบ๊วย on the rock
เหล้าพูดถึง รวมจานก่อนกัน
อันนี้คือ เนื้อม้าซาชิมิ สุดยอดเนื้อม้า
ทดสอบรสชาตินะ
ชิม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 
ชิมชิมชิม
เพิ่งตายเมื่อกี้เองนะ ตัวที่เราขี่รถผ่านมาเห็นนะ
แถว Tohoku นี่เขากินเนื้อม้ากัน
ไม่เชื่อ
ชิม อันนี้
มีใส่กล้องด้วย
โอ้ยของโปรด
กินไม่ได้
กินไม่เอา อร่อยไหมอ่ะ
เขาบอกว่ามันกินแล้วเหมือนทูน่า
ปลากิงกิ ย่างเกลือนะโหร้านนี้เสียบไม้ย่างกันสดๆเลย อิซากายะที่อาโอโมริ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้โห นี่แย่งกันถ่ายจน
ปลาอะไร
ตับวัวดิบๆซอยจุญี่ปุ่นกินกับน้ำมันงา โอเค
แล้วเตานี่เขาจะเอามาให้
เอามาย่างแต่กินย่างไม่อร่อย
โอ้กินย่างเลยเฮียผมไม่กล้ากินเลย
ซอยจุ
ไม่กินย่างแล้วใครจะกินอ่ะแต่ก็ไม่กินนะ
หรือก็ไม่กินนะ
อันนี้อาซูจิปลาคอสชิราโกะนะครับ
ต้องบรรยาย
จริงๆกินได้หน้านี้หน้าเดียวนะหน้าหนาวนะหน้าอื่นกินไม่ได้
บรรยายคนหนึ่งก็ฟังบทตาแล้วกินอะไรกันเนี่ย
มีรูปเป็ดไหม
ตัวนะเป็นรูปเป็ดแล้ว
มีรูปเป็ดไหม
มีครับมีเป็นรูปเป็ดด้วย
โอ้โห Aomori โอ้โห สุดยอดเลย
เหมาะกับการทำสโนว์บอร์ด
ทั้งเมืองมีแต่หิมะไปหมดเลย
พวกนี้นะสายนะ
พรุ่งนี้เช้าต้องรีบตื่นนะ
บิงซูเต็มเลย
เพราะว่าแสงตอนเช้ามันสวยมาก
โอ้โห